Honda Civic FD นะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือกุญแจไขไม่ได้นะครับ กุญแจก็สภาพไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับ เสียบกุญแจ เสียบไปแล้วก็เสียบค่อนข้างยากนะครับ เวลาบิดแข็งเลยนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อซ่อมนะครับ แก้ไขลูกค้าใหม่นะครับ ผมได้ถอดสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ ออกมาซ่อมแก้ไขนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ แล้วก็กุญแจดอกเก่าคือดอกนี้นะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ เนื่องจากสึกนะครับ ผมได้ทำกุญแจดอกใหม่นะครับ ให้ลูกค้านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ2ดอกเลยนะครับ ลูกค้าทำเพิ่มอีก1ดอกนะครับ แก้ไขอาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียบกุญแจบิด on ไขง่ายนะครับ off on สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda Civic นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีปัญหาไขกุญแจไม่ได้นะครับ ไขยากไขติดๆขัดๆนะครับ บิดกุญแจแล้วดึงกุญแจไม่ออกนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มกุญแจหายก็สามารถทำให้ใหม่ได้นะครับ